ก็พอปอก็ไปดินดำพระรอยแล้วครับมื้อนี้เนื่องจากว่าไปเฮ็ดคลิปไข่มดแดงครับเลี้ยงมดแดงเอาไข่มันครับก็เลยต้องมาเฮ็ดจังซี่ครับพี่น้องไม่เฮ็ดให้เบิ่งตั้งแต่กระบวนการแรกเด้อครับพี่น้องเด้อเอาไล่กันเลยเพื่อความเสียเวลาเด้อพี่น้องเด้ออุปกรณ์มีนี่ครับพี่น้องนี่โหลนะครับโหลนี่เฮาไปซื้อมานี่นะครับโหลใส่ขนมโหลนี่แหละครับผมอันนี้โหลนึงเขาขายประมาณสองร้อยบาทนะพี่น้องเด้อนะครับคือโหลนึงบ่แม่นโหลนึงตอนนี้มันสิบสองอัน <laughs> สองร้อยบาทนะฮะแล้วก็มีสั้นนี่พี่น้องนี่สั้นมันนะครับแล้วก็มีนี่ฮะที่ว่างอาหารเด้อนะครับผมดัดแปลงที่ว่างอาหารพอดีโต๊ะนี่มันเป็นไอ้ว่างต้นไม้ของนิกกี้ของลูกไส้ครับนะสิ่งที่จำเป็นครับพี่น้องนี่น้ำเฮดลูบอยน้ำนะครับมดแดงมากเนี่ยฮะเข้ามาว่างใส่สีนะครับเอาสั้นว่างไว้อ่าเนี่ยฮะเจาะเอามาพี่น้องถามหลายคนมาเจาะจังใดนี่ผมเสียให้เบิ่งครับพี่น้องนี่นี่นี่เอาโลนี่มาแล้วมาเจาะสิครับพี่น้องคัตเตอร์กรีดนะฮะแต่ต้องระวังในจักหน่อยนี่มันสิบาดมือเด้อให้เอาไฟมาล่นจักหน่อยนะครับพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็นี่เจาะหู้จักหน่อยให้มันระบายอากาศนะครับเพื่อนมีน้ำอยู่นี่นี่ก็สิได้ไหลโลกออกเด้อครับพี่น้องเด้อระบายอากาศแล้วก็หาแนวยึดไว้นะฮะผมเอาสายรัดรัดไว้นะครับแต่ผู้ใดมีน็อตก็เจาะก็ได้ถ้าเปิดแป้นแป้นไม้นะครับพี่น้องเด้อนะครับอ่ะเห็นไหมอันนี้เขาก็สิยึดไว้สิครับหมุนเนี่ยมันก็สิซอยพยุงมาให้โหลมันล่มนะครับเฮ็ดจังได้ก็ได้บ่ให้โหลมันล่มครับพี่น้องอ่าแล้วเขาก็เปิดไว้ให้เขาเนี่ยนะฮะอ่านี่ซ้ำนี่แหละครับอุปกรณ์มันนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญนี่นี่มดแดงเข้าไปเอามาแล้วนี่ <laughs> ห่อใส่เอามาจากห้างก็ได้ครับพี่น้องนะเอามาว่างไว้เดี๋ยวนะครับวิธีการเฮ็ดอ่ะแล้วที่นี่นี่ฮาร์ดบีทมันมักกินขนาดของหวานนะครับพี่น้องเด้ออ่าแล้วก็ผมมีอาหารอาหารให้มันเพิ่นเหมือนกินปิ้งไก่แล้วนะครับก็เลยเสียมาว่างไว้ให้เบิ่งลองเบิ่งก่อนนะครับไก่เสร็จนี่เขาสิกินบ่แต่จริงๆเขาสิมากินแมลงเด้อพี่น้องเด้อนะฮะจิ้งหลอกจิ้งหรีดพวกนี้เอามาว่างไว้ให้รถนะครับอืมไอ้เดี๋ยวสิว่างไว้ก่อนนะครับพี่น้องเด้ออ่ะนี่โอ้ <laughs> เผอิญมีไอ้นี่พร้อมปลาหมึกนะฮะแต่จริงๆมันต้องเป็นพวกแมลงเขาสิมักนะครับพี่น้องเอานี่บาทนี่กระบวนการนี่เด้อเขาไปเอามาเขาใส่ถุงไว้สีเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจักรอยก่อนนะพี่น้องเด้อแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งเด้อมองนี่สำคัญเลยครับพี่น้องเด้อนี่เขาต้องใส่น้ำนี่ครับบ่ให้มดแดงเข้าออกนะครับแล้วก็อันอื่นกับเขามาบ่ได้เด้อครับพี่น้องเด้อนี่นะครับมดแดงกับสิบ่หลุดออกนี่ครับป้องกันไว้นะฮะฮะบาทนี่วิธีสุดท้ายครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับมดแดงที่เขาไปเอามาเอาดิผมออกมาประมาณสองห้างครับพี่น้องต้องกลับมาหาหมองว่างดีๆเพื่อนอันสั้นผมมันสิน้อยจักหน่อยครับพี่น้องพี่น้องเฮ็ดสั้นกับสิเฮ็ดสั้นโง่ จังหวะนี้แหละครับพี่น้องที่ เจ็บปวดที่สุด <laughs> ก็คือ นี่เฮากับทางเฮ็ดเห็นห้างมันแตกไงเด้อพี่น้องเด้อเอา นะ ขอมาสำรวจ อืม โอ้โห กัดแล้วพี่น้องเอ้ยเอา เอาโอเคครับพี่น้อง นี่คือ กระบวนการในการเฮ็ด เลี้ยงมดแดงเอาไข่เด้อครับพี่น้องเด้อเอา อี พี นี้ อี พี แรกครับเดี๋ยวสิเฮ็ด อี พี สองให้เบิ่งว่ามันสิเข้าไปอยู่จังใดต่อ อ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ โอเค